ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ตลาดมันย่อลงมา เห็นกระแสในโซเชียลมีแต่คนพูดว่าเอ้ย เอ ไอ bubble หรือเปล่าตลาดจะย่อแรงนู่นนี่นั่น
อืม ใช่
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันตอบอยู่ภายในชาร์ตนี้ชาร์ตเดียวเลยนะครับก็คือตั้งแต่การประชุมเฟดรอบล่าสุดในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับผมคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเขาไม่มั่นใจว่าเดือนธันวาคมเนี่ยเขาจะลดดอกเบี้ยต่อได้หรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการเฟดหลายท่านเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์พูดตรงกันหมดเลยนะครับว่าเดือนธันวาเนี่ยไม่แน่ใจเลยว่าจะว่าจะลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่า เนื่องจากว่าไม่เห็นข้อมูลเศรษฐกิจอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับก็จะให้ลดดอกเบี้ยทั้งที่ไม่เห็นก็กระไรอยู่นะครับตลาดเนี่ยก็เลยเป็นภาพที่ว่าตามเส้นสีเขียวเลยก็คือว่าเขามองว่าเฟดเนี่ยน่าจะเป็นการคงดอกเบี้ยมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมเราเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าตลาดหุ้นจะขึ้นได้ยังไง
อาใช่ ค่ะ
ข้อหนึ่งคือ earning ต้องดี ซึ่งปัจจุบันยังดีอยู่ แต่ข้อสองเนี่ยตลาดจะขึ้นได้ถ้าเฟดลดดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลงจากเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
มันน้อยลง
ปัจจุบันอิงจากเมื่อวานเนี่ยเหลือประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดกลายเป็นภาพ risk off นิดนึงก็คือเป็นภาพที่ว่าตลาดขึ้นมาขึ้นมาด้วยความเร็วก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนภาพของการแตะเบรกแล้วก็เป็นภาพของการ
ค่ะ
take profit ไปมากกว่า ถ้าเปิดดูจริงๆแล้วเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยย่อจากตัวของจุดสูงสุดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์จริงๆถือว่าน้อยมากแล้วก็เป็นเรื่องปกติมากเลยที่ตลาดเนี่ยจะเจอแรง
อืม น้อยมากใช่
take profit การปรับพอร์ตบ้างเป็นบางช่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ยมันเป็นภาพของการ
ขึ้นมาร้อน
take profit มากกว่าเพื่อรอดูว่าเฟดจะทำยังไงต่อไป
ค่ะเพราะจริงๆ
นะครับผม
ตอนนี้ข้อมูลมันสับสนมากนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาได้นะคะ
ใช่ อืม อืม
แต่ว่าไอ้ตัวเลขช่วงที่มันเป็นช่วงที่ขาดไปเนี่ยค่ะ
ช่วงเดือนตุลาช่วงที่มี government shutdown มันหายไป
อ่า หลายๆข้อมูลเนี่ยมันเกิดจากการ survey ค่ะ จะกลับไปถามความคิด
ใช่
น้องโจคะ เมื่อเดือนที่แล้ว น้องโจคิดคิดยังไงเออ
<laughs> ผมหางานได้หรือเปล่าเออ
มันมันก็มันอาจจะทำให้เออก็มันก็เลยมี
มันก็ไม่ได้เนาะเออทุกคนก็
มี มีโค้ดออกมาว่า ช่วงนั้นมันอาจจะ
อืม
แหว่งไปเลย
ใช่ และก่อนหน้านี้คือตลาดก็วิ่งทำ new high ตลอดเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะมีการ
อาใช่
rebalance port บ้างนะครับผมแล้วก็อาทิตย์นี้มีการประกาศงบ NVIDIA ด้วย ก็
ค่ะ
มีแต่ปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงทั้งนั้นเลยก็มีกำไรอยู่ทุกคนก็
เออ ค่ะ
take profit ออกมาก่อนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเฟดสมมุตินะว่าเดือนธันวาคมเฟดจะยังคงดอกเบี้ยอยู่
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยแนวโน้มระยะยาวเนี่ยเรายังอยู่ในช่วงที่เฟดผ่อนคลายนโยบายการเงินนะครับก็ไม่ลดเดือนธันวาก็ไปลดมกราอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพยาวตลาดหุ้นเรามองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยถามว่าเอ้ยมันจะย่อถึงตรงไหน
ค่ะ อา อืม
รอถึงเมื่อไหร่ดีนะครับ
ค่ะ
Key Event หลักๆนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยตัวของตัวเลขเศรษฐกิจที่ทางเฟดรออยู่มีสองตัว ตัวแรกเป็นตัวเลขตลาดแรงงานจะประกาศในวันพฤหัสนี้แล้วนะวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ก็อาจจะเริ่มเห็นได้บ้างว่าเอ้ยเฟดจะลดดอกเบี้ยไหมนะนะครับอีกตัวเลขหนึ่งนะจะมีเป็นประเด็นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ
อืม
คาดว่าน่าจะประกาศในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดถามว่ามันจะผันผวนไปถึงไหน ก็อาจจะวันพฤหัสนี้
ค่ะ
นะครับผมหรือว่าถ้าวันพฤหัสนี้ยังไม่เคลียร์ก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า
ก็สัปดาห์หน้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแกปสองอาทิตย์เนี้ยก็จะเป็นช่วงที่ตลาดผันผวนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะลงทุนในตลาดสหรัฐเนี่ย
อืม
ถ้าอยากจะซื้อเพิ่มผมคิดว่ารอดูก่อนได้สำหรับคนที่มีอยู่แล้วถ้ามีหุ้นตัวเล็กอยากจะ take profit ปรับพอร์ตบ้างก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าภาพยาวเรายังมองขึ้นอยู่แล้วก็ เอ ไอ ไม่ใช่ bubble นะครับผมก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะมาฝากไว้สำหรับตลาดสหรัฐลงมาซื้ออะไรดียังชอบตัวของ Amazon Google Nvidia ก็ชอบนะครับผมสัปดาห์นี้มีการประกาศงบ Nvidia คืนวันพุธ เท่าที่อ่านมา consensus ทุกเจ้ามองงบ Nvidia ดีกว่าคาดทั้งหมดแล้วก็น่าจะเป็นภาพของการเติบโตเร่งตัวขึ้นด้วยเพราะว่าชิป Blackwell เนี่ยมีการขายและรับรู้รายได้แบบเต็มไตรมาสเนี่ยไตรมาสสามเป็นไตรมาสแรกนะครับผมแล้วก็ ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นทุกคนเร่งขยาย Data Center เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์ของ Nvidia เนี่ยมันออกมาดีกว่าคาดอยู่แล้วน่าจะเป็นภาพของการ งบออกมาดีกว่าคาดแล้วปรับประมาณการขึ้นอีกแต่ว่าภาพใหญ่มันกดดันนะมันก็เลยเป็นภาพที่ว่ามันจะมีความผันผวนนิดนึงนะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับผมซื้อเก็งงบได้นะครับผมอีกตัวหนึ่ง
อืม
Palo Alto นะครับ preview งบออกมาดูดีกว่าคาดเหมือนกันน่าจะเป็นภาพของการ ออกมาดีกว่าคาดแล้วก็ปรับประมาณการขึ้นก็เป็นสองตัวที่เล่นเก็งงบได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดไม่ใช่สายเก็งกำไรก็รอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาให้ครบก่อนก็ได้นะครับผม
ค่ะ
อ่ะกลับมาที่ตลาดจีนนะครับหลังจากที่เราพูดถึงตลาดสหรัฐมาประมาณหลายเดือนและไม่พูดแต่ตลาดอื่นเลยตลาดจีนเป็นตลาดที่ผมได้รับคำถามเยอะนะครับผมเพราะว่าหุ้นจีนคนไทยจะคุ้น
ค่ะ อืม อา คนจีนเยอะ <chuckles> หรือเปล่าคะ
คนคนคุ้นเคยกับหุ้นจีนมากกว่าแล้วก็เวลาเทรดเนี่ยมันขึ้นเร็วลงเร็วก็ได้กำไรกันเร็วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ย้ำเตือนมาเสมอก็คือว่าภาพรวมของตลาดจีนอ่ะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะถ้าเผื่อจะเล่นหุ้นอ่ะหาหุ้นเล่นที่มันมีข่าวแล้วก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวลงซื้อขึ้นขายดีกว่านะครับภาพรวมเศรษฐกิจจีนในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยต้องเอาต้องบอกก่อนว่ามันเป็นภาพของการอ่อนแอต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับผม
อา อา
industrial production ขยายตัวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชะลอตัวลงต่ำสุดในรอบหนึ่งปีนะครับแล้วก็เรื่องสิ่งสำคัญเลยก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเนี่ยหดตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หดตัวค่อนข้างที่จะเยอะเลยหลักๆเลยเนี่ยมาจากภาคอสังหาซึ่งราคาอสังหาเนี่ยมันเป็นภาพของการ หดตัวต่อเนื่อง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับผมก็เป็นระดับที่อ่อนแอที่สุดในรอบปีซึ่งภาคอสังหาเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยมีการพยายามจะ ออกมาตรการช่วยเหลือมาตลอดแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่เห็นสถานการณ์อะไรดีขึ้นเลยแล้วก็ภาคอสังหาจีนเนี่ยเป็นสัดส่วนใหญ่ๆที่เวลคนจีนเขาถือไว้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของจีนเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เป็นสิ่งที่คนที่เล่นหุ้นจีนต้องรีมายไว้ด้วยว่าภาพใหญ่มันดูไม่ค่อยดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังดูดีอยู่นิดนึงก็คือตัวเลขของการบริโภคนะครับยอดค้าปลีกขยายตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาดีกว่าคาดแต่ก็ยังเป็นภาพของการชะลอตัวลงอยู่ดีนะครับก็เป็นผลจากการที่รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการเรื่องของ trade in ออกมานะครับผมก็เป็นกลุ่มเดียวแล้วกันที่ออกมายังดูดีนะครับผมทีนี้ในแง่ของตลาดหุ้นบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการรายงานผลประกอบการโดยเฉพาะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะเป็นการรายงานงบในกลุ่ม Big Tech นะครับผมปัจจุบันเนี่ยดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยมีการรายงานงบออกมาแล้วประมาณสามสิบบริษัทจากห้าสิบสามบริษัทที่มีกำหนดการรายงานนะครับผมคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเจ็ดเป เปอร์เซ็นต์ พบว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่รายงานงบออกมาแล้วเนี่ยงบออกมาดีกว่าคาดนะครับผมโดยมี earning surprise อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเผื่อเทียบกับเมื่อช่วง สองถึงสาม ไตรมาสที่ผ่านมาก็ต้องต้องบอกว่าไตรมาสนี้ earning ออกมาดูดีมากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดดูจากชาร์ตด้านซ้ายเนี่ยจะพบว่าความที่มี earning surprise เนี่ยมันกระจุกตัวเฉพาะหุ้นรายตัวเป็นหลักนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่ม basic material ก็คือขึ้นมาตามราคาทองคำกับอีกหุ้นตัวหนึ่งก็คือ Wuxi Apptec อยู่ในกลุ่ม healthcare แต่ว่า sector ของหุ้นหลักๆในตลาดฮั่งเส็งเองเนี่ย ตัวของกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เจ ดี ดอท คอม หรือว่ากลุ่มของรถ อี วี ทั้งหลายเนี่ยงบออกมาแย่กว่าคาดทุกตัวเลยแล้วก็เป็นขาลงทั้งหมดนะครับผมอันนี้จะเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่ยังอยู่ในตลาดจีนนะครับผมแล้วก็งบ
ค่ะ
เจ ดี ดอท คอม ที่ออกมาไม่ดีเนี่ยก็คาดว่าน่าจะฉุดตัวของเหมยถวนแล้วก็อาลีบาบาที่จะประกาศงบในช่วงสัปดาห์หน้าด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆสำหรับตลาดหุ้นจีนหรือว่าท่านใดที่มีหุ้นจีนอยู่นะครับผม
ค่ะ
สำหรับหุ้นที่ผลประกอบการออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังก็คือตัวแรกคือ Tencent Tencent เนี่ยเป็นตัวที่เป็น top pick ของเราตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองจนปัจจุบันนี้ยังเป็น top pick อยู่เพราะว่า earning ยังโตต่อเนื่องแล้วก็เติบโตแบบเร่งตัวขึ้นด้วยนะครับภาพรวมรายได้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไตรมาสที่แล้วก็ถือว่ายังดูดี แต่ว่าไส้ในเนี่ยดูดีกว่าคาดนิดนึงเพราะว่ารายได้จากธุรกิจเกมในต่างประเทศเนี่ยมีการเติบโตเร่งตัวขึ้นก็มาจาก แบรนด์ Supercell ที่มีการ collab เกมต่างๆออกมานะครับผมตลาดโลกเนี่ยต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเกมค่อนข้างที่จะดูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยงบ Tencent ที่ออกมาดูดีเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกไปยังตัวของ NetEase ที่กำลังจะประกาศงบในวันที่ ยี่สิบ นี้ด้วยนะครับผมอีกธุรกิจหนึ่งที่เป็น Key Highlight ของตัว Tencent ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ สื่อโฆษณาออนไลน์ แน่นอนมีการเอา เอ ไอ มาใช้ มีการยิง ad เพิ่มมากขึ้น Ad Impression เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มี Efficiency สูงมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็น story เดิมที่ Tencent ทำได้ดีมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ปัจจุบันยังดีต่อ แล้วก็ Outlook เนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องอยู่เหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวที่ว่าเฮ้ย Tencent เนี่ยภาพรวมดูดีในทุกธุรกิจเลย แล้วก็อัตรากำไรเนี่ยเติบโตเร่งตัวขึ้นด้วยมาที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ถ้ามีจังหวะย่อก็ซื้อที่ลงทุนได้เหมือนเดิม ก็เป็นตัว top pick ของเรานะครับผม ตัวถัดมาเป็นตัวที่เป็นประเด็นแล้วก็เคยแนะนำว่าให้ระมัดระวังมาก่อนหน้านี้คือตัวของ เจ ดี ดอท คอม นะครับผม เจ ดี ดอท คอม เนี่ยภาพรวมรายได้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าคาดก็จริง มาจากมาตรการ Trade In ข้อหนึ่ง มาจากการขยายธุรกิจ Food Delivery ข้อสอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการแข่งขันในธุรกิจ Food Delivery เนี่ยมันแรงมาก
รุนแรงมาก อืม
แรงกว่าไตรมาสที่แล้วอีกนะส่งผลส่งผลให้ตัวของค่าใช้จ่ายด้านการตลาดเนี่ยพุ่งกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านการส่งของหรือว่า fulfillment เนี่ยพุ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าคาดทั้งคู่นะครับผมก็เลยส่งผลให้ตัวของอัตรากำไรเนี่ยหดตัวจากประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วเนี่ยเหลือประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกำไรปกติเนี่ย adjusted EBITDA เนี่ยหดตัวกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งมันแย่กว่าไตรมาสที่แล้วอีกนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเองนี่เนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณอะไรเลยว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เจ ดี ดอท คอม เนี่ยซึ่งกำลังขยายธุรกิจ Food Delivery อยู่เนี่ยมันไปกระทบต่องบเหมยถวนอาลีบาบา แล้วก็ผินตัวตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมกลุ่ม e-commerce จีนเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับผม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่หยิบมาเล่าให้ฟังก็คือตัวของ บี วาย ดี นะครับผมหลายๆท่านน่าจะชอบกันดี บี วาย ดี แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าช่วงไตรมาสที่ผ่านมาแข่งขันแรงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าในในประเทศเองเนี่ยทุกคน
อา ในประเทศก็แข็งแรง
ในประเทศแข็งแรงมากเพราะว่าทุกคนซื้อรถจะไม่รู้จะ
อ่าดู <chuckles> ใช่ซื้อกันไปหมดแล้ว
เออไม่รู้จะไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมว่าตอนผมไปเที่ยวทุกคนก็ใช้ อี วี กันหมดแล้วก็คือไม่รู้จะซื้ออะไรมากกว่านี้แล้วจะขยายไปตลาดต่างประเทศตอนนี้ก็หึ่มๆกับยุโรปอยู่เพราะว่ายุโรปพยายามจะขึ้นภาษีเพราะฉะนั้นมันเป็นภาพที่ว่าทุกคนแข่งกันเยอะนะผมก็เลย
ค่ะ ใช่
บี วาย ดี เนี่ยก่อนหน้านี้มี market share อันดับหนึ่งปัจจุบันเนี่ย market share เริ่มหดตัวลงจากช่วงปีที่แล้วที่ market share อันดับหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยลดลงเหลือประมาณ สิบหก เอ้ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาพที่โดนแย่ง market share อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ภาพรวมยอดขายของ บี วาย ดี เนี่ยเป็นภาพของการหดตัวลงครั้งแรกในรอบห้าปีก็เป็นสัญญาณที่ดูไม่ดีนะครับผมผู้เล่นหลักโดนกดดันผู้เล่นรองจะเหลืออะไรนะครับผมอัตรากำไรตัวของกำไรสุทธิเนี่ยลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยือนเยียก็เป็นภาพที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยในอุตสาหกรรม อี วี เนี่ยยังแข่งกันแรงอยู่แล้วก็ยังไม่เห็นสัญญาณฟื้นตัวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในกลุ่ม อี วี แนะนำว่าพักก่อนก็เป็นภาพเดียวกับ Tesla เหมือนกัน Tesla บี
อา
วาย ดี เสี่ยวเผิงที่ประกาศงบออกมาเมื่อเมื่อวานนี้ก็ออกมาดูไม่ค่อยดีเหมือนกันก็อาจจะแนะนำว่ารอไปก่อนสำหรับกลุ่ม
อืม
e-commerce และก็กลุ่ม อี วี ซึ่งดันเป็น sector หลักๆ
sector หลักใช่
ของดัชนีฮั่งเส็งทั้งคู่นะครับก็ทำให้ตลาดภาพรวมเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะก็มีปัจจัยบวกและกันเข้ามาเพราะว่าในช่วงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนี่ยมีทางกรุงไทยมีการออก DR ใหม่นะครับสัปดาห์ที่แล้วผมเล่าของฝั่งสหรัฐไปแล้วสัปดาห์นี้เล่าของฝั่งจีนบ้างนะครับก็มีสามตัวเข้ามาเก็งกำไรได้ทั้งสามตัวเลยนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นตัวของ Wuxi Apptec นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการวิจัยและพัฒนายาตัวนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเวลาบริษัทยาสหรัฐเนี่ยเขาจะพัฒนาวิจัยยาอะไรเนี่ยเขาจะไปจ้าง outsource เพื่อที่จะมาทำการทดลองก่อนหน้านี้ให้
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่าเราจะทดสอบยาทดลองยาทดสอบในลิงหรือว่าทดสอบในคนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจ้างบริษัทยาอย่างอย่าง Wuxi Apptec เนี่ย ให้เป็นการรับช่วงต่อก่อนหน้านี้นะครับผม
ผลิต เป็นช่วงผลิตใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมก่อนหน้านี้เราบอกว่ากลุ่มอุตสาหกรรม healthcare เนี่ยมันเป็นภาพของการฟื้นตัวเพราะฉะนั้น Wuxi Apptec เนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในแนวโน้มฟื้นตัวเช่นเดียวกัน รายได้รวมในช่วง เก้า เดือนแรกเนี่ยโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ backlog เนี่ยเติบโตถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เป็นภาพของการฟื้นตัวค่อนข้างชัดนะครับผมก็เป็นปัจจัยบวกเฉพาะตัวของ WuXi AppTec ก็เลยมองว่าตัวนี้อยู่ใน cycle ที่เป็นขาขึ้นลงมาย่อย่อซื้อได้นะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าจะลงทุนได้แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจในภาวะที่ตลาดจีนเนี่ยยังหาหุ้นเล่นไม่ค่อยได้นะครับกลุ่ม healthcare ค่อนข้างที่จะดีนะครับทั้งโลกเลย อีกตัวหนึ่งนะครับตัวถัดมาก็คือตัวของซีจิน Mining นะครับผมก็เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจเหมือง
อืม เหมืองอาตอนช่วงก่อนหน้านั้นนี่ธุรกิจเหมืองนี่มาแรงมาก
เหมืองทองคำนะครับผม อ่าบูมมากก็คือเรียกได้ว่าเข้าตลาดมาในจังหวะที่โอเคเลยทีเดียวแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาทองก็ย่อขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผม
อา
อ่าซีจิน Mining เนี่ยธุรกิจหลักมาจากเหมืองทองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเหมืองทองแดงนะครับผมซึ่งภาพรวมกลุ่มทองคำเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่เนื่องจากว่าภาพรวมธนาคารกลางหลายๆแห่งก็พยายามจะสะสมทองคำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้เก็งกำไรถ้าเผื่อเราเห็นราคาทองคำขึ้นท่านใดบอกว่าเอ้ยไม่อยากจะเล่น Tfex นะครับผมก็มีหุ้นเหมืองทองคำมาให้เล่นเก็งกำไรนะครับในหุ้นตลาดหุ้นไทยสักทีหนึ่งก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมก็
อืม
ซื้อได้เก็งกำไรตามราคาทองคำช่วงนี้ราคาทองคำอาจจะเป็นช่วงของการพักก่อนเพราะว่าทุกคนรอดูเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดอยู่ก็รอดูว่าถ้าเฟดกลับมาลดดอกเบี้ยทองคำกลับเป็นขาขึ้นตัวซื่อจินไมนิ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นเก็งกำไรได้สนุกเหมือนกันนะครับผม อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายคือตัวของปิโตรไชน่าปิโตรไชน่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆกับหุ้นไทยก็จะเป็นตัวของปตท.สผ.นะครับผมเพราะว่าปิโตรไชน่าเนี่ย
ปตท
product หลักของเขาเนี่ยขายน้ำมัน
อืม
แล้วก็ขายก๊าซธรรมชาติก็คือราคาขายก็คือผูกติดกับราคาน้ำมันนั่นแหละปริมาณขายก็คือเพิ่มค่อยๆเพิ่มต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย story เนี่ยไม่ได้มีอะไรหวือหวาก็เอาไว้ใช้เล่นเก็งกำไรตามตัวของราคาน้ำมันแต่ว่าตัวของปิโตรไชน่าเนี่ยมันมีปัจจัยที่ดูดีกว่าสผ.นิดนึงก็คือตัวนี้เนี่ยได้ประโยชน์จากมาตรการ anti involution ของจีนนะครับผม
อืม
ตอนนั้นนี้เราบอกว่าจีนเนี่ยอยู่ในภาวะ oversupply ในหลายๆธุรกิจเองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนและเกาหลีใต้เนี่ยเขาพยายามลดกำลังการผลิตส่วนเกินที่เขาไม่ได้ใช้ส่งผลให้ตัวของราคาน้ำมันราคาปิโตรเคมีในประเทศเขาฟื้นตัวดูดีมากยิ่งขึ้นตัวปิโตรไชน่าเองเนี่ยตัวนี้ได้ประโยชน์เหมือนกันนะก็เลยทำให้ตัวของปิโตรไชน่าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย outperform ตลาดจีนขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ปิโตรไชน่าเนี่ยให้ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ลงทุนได้เหมือนกันนะผมนอกจากจะเล่นเก็งกำไรตามราคาน้ำมันแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ต้องบอกกันว่าตอนนี้ พี อี ประมาณ เก้า เท่าก็ถือว่าค่อนข้างต่ำแล้วก็ได้ประโยชน์จากนโยบายภาครัฐก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจปันผลดีด้วยนะครับผมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับตัวของตลาดจีนที่หยิบมาเล่าให้ฟังก็จะเป็นตัวของ WuXi AppTec ซื้อได้เลยที่จีน Mining กับ PetroChina อาจจะเล่นเก็งกำไรตามราคา
ลอง
commodity
ค่ะ
นะครับผมสำหรับฝั่งตลาดสหรัฐอย่างที่พูดไปก็ Wait and see ตัวเลขเศรษฐกิจวันพฤหัสนี้แล้วก็ช่วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนตัวของ Nvidia คาดว่างบน่าจะดีซื้อเก็งกำไรได้ครับผมก็เป็นประมาณนี้ที่มาฝากกันครับ
ค่ะ